มาครับทุกคนกับสเต็กแฮมเบอร์ครับ
มาลองทำแฮมเบอร์กสอดไส้ชีสช่ำๆสูตรมุโคดะกันครับ
โอ้โหอร่อยมาก
Let's get it การทำแฮมเบอร์กสูตร Campfire Cooking เราสามารถทำได้ง่ายๆ เริ่มจากการผสมนมกับเกล็ดขนมปังคนให้เข้ากันดี ก็ใส่ตามเนื้อ สอง ชนิดเหมือนในการ์ตูนที่ผมจะใช้เป็นเนื้อวัวกับหมูผสมกัน ตอกไข่ใส่ลงไปตามด้วยหัวหอมหั่นเต๋าที่เอาเขาไปผัดจนนิ่มขึ้นสีน้ำตาล golden brown แล้ว ปรุงเขาด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็ขยำได้เลยครับแน่พอทุกอย่างเข้ากัน ผมก็จะเอาน้ำมันชุบมือกันเนื้อติดจับเขามาปั้นๆตบๆให้เนื้อแน่นขึ้น ก็ใช้ชีสแผ่นนะครับ เอาเขามาพับยัดลงไปตรงกลางเลย จะบอกว่าผมยังไม่เคยทำแฮมเบอร์กไส้ชีสมาก่อนเหมือนกัน แต่ก็เออ ดูทรงเนี่ยก็น่าจะรอดอยู่แหละ มาย่างเนื้อบนกระทะนะครับ ที่พอเขาขึ้นสีสวย สอง ด้านดี ผมก็จะใส่น้ำลงไปปิดฝาอบเขาทิ้งไว้สัก ห้า นาที ระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราทำชิ้นใหญ่ขนาดไหน แค่เนี้ยก็เสร็จแล้วครับ คือแบบน่ากินมาก แต่ก็หักห้ามใจไว้นะครับ เพื่อความครบสูตร เราจะใช้กระทะใบเดิมเนี่ยแหละ ซับน้ำมันส่วนเกินออก ผสมซอสมะเขือเทศวูสเตอร์ซอสกับน้ำเปล่าลงไป แค่นี้เราก็จะได้ซอสเปรี้ยวหวานมาเสิร์ฟแบบครบเซตเลย แฮมเบอร์กเนื้อฉ่ำๆเนี่ยทำได้ไม่ยากอย่างที่คิดนะ แถมยิ่งราดซอสมาพร้อมชีสเยิ้มๆข้างในอีกแบบ โอ้ย คือสุดจะบรรยายจริงๆครับ
โอ้โหอร่อยมาก ตัวแฮมเบอร์กนะครับ มีความนุ่ม มีความจุยส์ผิวเกรียมๆนิดนึง กินกับซอสเปรี้ยวๆหวานๆนะ ตัดกับรสกันกำลังดีเลย เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่กินแบบมีชีสยัดอยู่ข้างใน มันแบบดีมากอะคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ โชคดีครับ